จากนี้ไป เราจะนั่งสมาธิกัน วันนี้ จะบรรยายธรรมะ ในหัวข้อธรรม หกประการ ที่ ประกอบกับจิตแล้ว ทำให้จิตนั้น มีกำลัง และเป็นไปในทางที่ เป็นกุศล ด้วยธรรมดาจิตนั้น ต้องมี อารมณ์ หรือสิ่งที่เข้ามากระทบ ประกอบกับ ธรรมะ จึงจะดำเนินไป ได้ดี จิตของเรานั้นถ้าหากว่าประกอบด้วยศรัทธา ก็จะทำให้เราเชื่อมั่น ในคำสอนของพระพุทธเจ้า และน้อมใจ ไปเพื่อปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อใด จิตของเราประกอบด้วย ศรัทธา ก็จะเป็นไปในทางที่ดี ในตรงกันข้าม ถ้าเราไม่เชื่อ ในสิ่งที่ถูกที่ควร เราก็จะไม่ทำในสิ่งนั้น จึงต้องสร้างศรัทธาขึ้นมา เชื่อมั่น อย่างหนึ่งก็คือเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ก็ มีข้อคิดว่า ไม่ใช่เราเชื่อไปทุกอย่าง ก่อนจะเชื่อ เราต้อง ตรวจสอบ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเช่นนี้หรือไม่ คือเอาคำสอนที่เป็นศีล เป็นธรรมะ มาเป็นกฎเกณฑ์ แล้วก็เชื่อตามหลักนั้น ถ้าเรายังไม่เข้าใจ เรื่องศีลเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้า เราก็ถามท่านผู้รู้ก่อน เมื่อเข้าใจแล้วเราก็เชื่อ เพราะว่า ถ้าเมื่อใด ศรัทธาประกอบกับจิต ก็จะกำจัดความไม่เชื่อไปได้ อย่างที่สองความเพียร เมื่อเราเชื่อธรรมะของพระพุทธเจ้าและน้อมใจ เข้าไปปฏิบัติแล้ว เราต้องมีความเพียร ความเพียรที่จะทำกิจต่อ ไม่ขาดตอน ไม่ทอดทิ้งธุระ และถ้าความเพียรประกอบกับจิต ก็จะกำจัดความเกียจคร้าน อันนี้ได้ทั้ง เวลาที่เราทำงาน ถ้าเมื่อใดความเกียจคร้านเกิดขึ้น แสดงว่าจิตเราไม่ได้ประกอบด้วยความเพียร เราต้องมุมานะพยายาม โดยหาวิธีที่จะให้เกิดความเพียรขึ้นมาได้ เพราะเป็นธรรมะที่ตรงข้ามกัน ถ้าความเพียรเกิด ความเกียจคร้านก็จะหมดไป ถ้าความเกียจคร้านเกิด ความเพียรก็จะลดน้อยลงไป ต่อมา สมาธิ ถ้าสมาธิเกิดขึ้นกับจิต ก็จะกำจัดความฟุ้งซ่าน ความรำคาญ ถ้าเมื่อใดจิตของเราฟุ้งซ่านรำคาญ สมาธิก็จะน้อยลง หรือไม่เป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้าง หรือว่าภาวนา ให้เกิดสมาธิ ทำบ่อยๆ ให้ชินกับจิต จะได้กำจัดความ ฟุ้งซ่านและความรำคาญออกไปได้ ต่อมาปัญญา ถ้าเมื่อใดปัญญาเกิดขึ้นกับจิต ก็จะกำจัดความไม่รู้ ออกไปได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง วิเคราะห์วิจัย ค้นคว้า ในสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วเอามานั่งพิจารณาในสมาธิ เพื่อให้เกิดปัญญา และให้จิต กำหนดแสงสว่าง เพราะจะเป็น ธรรมะที่ กำจัดความมืดหรือความง่วงนอน หรือกิเลสที่มาครอบงำจิต ถ้าเมื่อใดจิตของเราสว่างอยู่ คือตื่นอยู่นั่นเอง ถ้าเมื่อใดจิตตื่นอยู่สว่างอยู่ ก็จะกำจัดความมืดและความ กิเลสที่เข้ามาครอบงำจิตได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ฝึกสมาธิปฏิบัติธรรม ต้องคอยตรวจดูจิต ที่ตรงกันข้าม ทั้งนี้ก็เพื่อจะให้เข้าใจ ถ้ามีศรัทธา เข้าไปประกอบกับจิต ก็จะกำจัดความไม่เชื่อ เชื่อโดยเหตุผล ถ้า มีความเพียรเข้าไปประกอบกับจิต ก็จะกำจัดความเกียจคร้าน ออกไปได้ ถ้ามีสมาธิไปประกอบกับจิต ความฟุ้งซ่านความรำคาญก็จะหมดไป ถ้ามีปัญญาเข้าไปประกอบกับจิต ความไม่รู้ก็จะค่อยๆหายไปหมดไป ถ้าจิตตื่นอยู่กำหนดเหมือนกับจิตสว่างอยู่ ความมืดและกิเลสที่ครอบงำจิตก็จะ ไม่เกิดขึ้น เวลาที่เรานั่งสมาธิก็ดี ปฏิบัติธรรมก็ดี หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน เราต้องคอยมีสติ ตรวจดูจิตของเรา ว่าขณะนี้จิตของเราประกอบไปด้วยอะไร ถ้าเห็นว่าเกิดความเกียจคร้าน ก็ให้รู้ว่าความเพียรของเราอ่อน ถ้าเห็นฟุ้งซ่าน หรือรำคาญ เมื่อเกิดความฟุ้งซ่านรำคาญก็ให้รู้ว่าสมาธิของเรา อ่อน หรือไม่มีสมาธิ เมื่อเกิดความไม่รู้ก็ให้รู้ว่า ขณะนี้เราไม่มีปัญญา ก็ เสริมสร้างปัญญา ขึ้นมา ถ้าเมื่อใด ถูกกิเลสเข้าครอบงำในจิต ก็แสดงว่า จิตของเราไม่ตื่นอยู่ไม่มีสติรู้ เพราะธรรมะเหล่านี้เป็นธรรมะที่ตรงข้ามกัน เมื่อเรารู้จิตของเราแล้วเราจะได้แก้ไขได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะได้ดับไป แล้วจิตก็จะดำเนินไปในทางที่ดี ตรงที่ต้องมีสติรู้ตัว ว่าจิตของเราเป็นอะไร เมื่อรู้ตัวแล้ว ก็แก้ไข ในสิ่งที่ไม่เชื่อ ในสิ่งที่เกียจคร้าน ในสิ่งที่ ฟุ้งซ่านรำคาญ ในสิ่งที่ไม่รู้ ในสิ่งที่ถูกกิเลสเข้าครอบงำจิตใจ ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราก็เอาธรรมะที่ตรงข้ามกันนั้นให้เกิดขึ้นในจิต ถ้าเมื่อใดจิตของเราดำเนินไปในทางที่ดี เราก็ประคองจิตไปเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นผลดีกับเรา รวมความว่าเป็นผู้ฉลาด ในจิตของเรา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ ในการปฏิบัติธรรม เอาละวันนี้อธิบายเท่านี้